บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ประชุมรวม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิด เพื่อทำให้ธรรมธาตุ ทั้งหมด ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆสำเร็จ ตลอดเวลา กำกับควบคุมให้ธาตุ ประกอบเป็นร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างให้เป็นทานศีลสมาธิ ให้ร่างกายท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ถูกดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ ตลอดเวลา เป็นหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ทำทุกธรรม จากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สำเร็จ สมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อการ เป็นที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อการยุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่มาจาก ธรรมทุกธรรม ที่เบียดเบียนเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอด ให้เกิดเป็นยุติธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นสันติภาพ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของ ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เหมาะสม เพื่อการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม ทำกิเลสที่มีอยู่มาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในจักรวาลมนุษย์ เป็นโอกาส ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมกิเลส อย่างปลอดภัย ไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด เพื่อการดึงดูดบอกเกิด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆได้มากในเวลาที่รวดเร็ว ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ ยั่งยืน ไม่เสื่อมสลาย สร้างโอกาส จากการ ถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้เป็นการรวบรวม รักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมกิเลสจากธรรมทุกธรรม เป็นโอกาสพัฒนาปรับปรุงตัวเอง เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นความสุขความสำเร็จ ที่นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในแผนผังสำเร็จ เวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างความปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทั้งหมด ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างให้เป็นทาน ศีล สมาธิ ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่พัฒนาปรับปรุง ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันได้ อยู่กันเป็นพี่น้อง ที่ถูกสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำกิเลส ที่มีอยู่ ในร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอยู่มากในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลส ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ไม่มีทาน ไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ เป็นไปตาม การบังคับควบคุม แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความ ทุกข์ ระทม ความผิดปกติ ที่กิเลส บังคับควบคุมให้ยอมรับ ว่าเป็นสภาพปกติ ไม่ให้ปรับปรุงแก้ไข ให้คนสัตว์สิ่งของ ยอมเป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กิเลส ไหลเวียน เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อสร้างขยาย นิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกพื้นที่ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับ ควบคุม ให้คนสัตว์สิ่งของ อยู่กับวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่ เกิดจากการถูกกิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ให้ชุลมุนวุ่นวาย อยู่กับ การถูกบังคับจากกิเลสให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้อยู่กับภัยพิบัติสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้รู้ว่า เป็นการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับปิดบัง ไม่ให้รวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้รู้เห็น ถึงต้นเหตุของปัญหา ของวิกฤตที่มาจากการขาดแคลน บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่กับ ความทุกข์ ระทมสมสาร ที่กิเลสสร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว นำเสนอ การแก้ไข วิกฤตอุปสรรคปัญหา ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อการยึดธรรมยึดธาตุ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวง ให้บูชายัน คนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของ ที่มาจากการบูชายัน คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นการทำร้าย ทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นไปตามการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นซาก คน สัตว์ สิ่งของ ที่เป็นการบังคับหลอกลวงของกิเลส ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลส อยู่มาก มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก กิเลสที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน ดึงดูดบอกเกิด ธาตุ ที่อยู่ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของในร่างกายซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ทำให้ รวบรวมรักษากิเลส ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ให้ธาตุ ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในบังคับควบคุม ของกิเลส จากการบังคับหลอกลวง จากกิเลส ให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่มีมากขึ้น มีแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ทำกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ที่กิเลสบังคับควบคุม ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส บิดเบือนปิดบัง เล่ห์เหลี่ยม หลอกลวง ให้คนสัตว์สิ่งของยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลส ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน รวบรวมรักษากิเลสไว้ในตัว ให้ยึดมั่นถือมั่น ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่สร้างสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราว ให้ชุลมุนวุ่นวาย ที่เป็นภัยพิบัติสงคราม ขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ เพื่อไม่ให้ รับรู้ ถึง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นศูนย์กลางตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของ ไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้เป็นตัว ของตัวเอง กิเลสบังคับหลอกลวง นำเสนอแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้คนสัตว์สิ่งของ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ไม่ให้รู้เห็น ถึงงานหน้าที่ อาชีพที่แท้จริง ที่ให้ร่างกาย รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เรียนรู้ จากธรรมทุกธรรม ปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด ประชุมรวม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตานิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอยู่เป็นปกติตลอดเวลา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณใหญ่อาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดได้สำเร็จตลอดเวลา ยุติวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ยุติ ภัยพิบัติ ยุติสงครามยุติการขาดแคลนทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ยุติวิกฤตปัญหาทั้งหมด ได้สำเร็จตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองดูแลตรวจตรา ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ตลอดไป